สวัสดีครับวันนี้ก็จะทำการล้างมดลูกหลังคลอดนะครับ โดยปูคนเลี้ยงควายนี่ครับจะล้างเองนะฮะ นี่ครับ การล้างมดลูกไม่ยากนะครับทำเองได้นะครับถ้าพี่น้องศึกษานิดหนึ่งนะครับ เวลาคลอดเราก็ ทำการล้างครับหลังรก ออกแล้วนะครับล้างได้เลยครับ ของผมจะล้างแล้วก็จะฉีดยา บำรุงน้ำนมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะฉีดด้วยนะครับล้างเสร็จก็จะฉีด นี่ครับ ยาล้างนะครับ โอเค วิชะ โอ้ลืมมัดหาง ไปช่วยแวว จับหางให้หน่อยมึงนั่นจับหางให้หน่อย อ่า ได้ยินชัดบอนอนี่ใช้ไม้นี่ ไม่ไม่เจ้าเฮ้ย
จองสี
พลิกจอง <laughs> การล้างก็เสียบประมาณนี้นะฮะ ล้างเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะนี่ครับเสียบไปเลยนะครับมันจะมีอุปกรณ์การล้างมาให้นะครับถ้าเรา สั่ง ซื้อนะครับ สี่สิบห้าองศาครับเฉียงไปนะฮะ โอเคครับประมาณนี้ครับได้แล้วครับ แล้วก็ ฉีดเข้าไปข้างในเลยนะครับ ถ้าเราฉีดยาแล้วยามันไหลกลับถือว่าไม่ได้เข้านะครับนั่นฮะ ถ้าฉีดปุ๊บไม่มีอะไรไหลกลับคืนครับ โอเคนะครับถือว่าเข้า นี่ครับแบบนี้นะฮะ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับจนหมดหลอด การล้างล้างเพื่อที่จะ ให้มดลูกเขาเข้าอู่เร็วนะครับ จะได้ขับสิ่งสกปรกออกให้หมด แล้วก็กลับสัตว์เร็ว กว่าไว้ธรรมชาตินะครับไว้ธรรมชาติอาจเป็นมดลูกอักเสบได้นะครับถ้าเราไม่ล้าง หลังคลอด เดี๋ยวเขาจะเบ่งยาตัวนี้ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆกับ โรคที่ เสร็จ ไล่ลมนิดหนึ่งนะครับนี่ ชัดไหมครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ การล้างมดลูกก็ประมาณนี้นะครับล้างเองได้นะครับ ไม่ยาก นี่ครับ ไม่มีอะไรไหลออกมานะฮะเดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ นี่ลูกเขาครับ <laughs> ลูกลูกลูก นี่ ไม่มีอะไรไหลออกมานะครับต่อไปผมก็จะทำการฉีดนะครับ ฉีดยา บำรุงน้ำนมให้นะครับ
จับจับ
จะได้เสร็จในรอบเดียวนะครับ ตัวลูกก็จะกรอก
อืมเราจุดนี้นะปล่อย
ยาให้เหมือนกันนะครับเป็นยาพยาธิภายใน โอ้เดี๋ยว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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ไปจะไปมา
ไม่ออกไม่ออก โอเคนะครับการล้างมดลูกก็ประมาณนี้นะครับ การล้างมดลูกก็เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการฉีดนะครับ สวัสดีครับ